N-Age เกมดักแก่สแมรูเตครับผมนะเออบอกเลยสมัยแรกก็ล็อกสมัย อาร์ วาย แอล สมัยแบบเออไทยออนไลน์สมัยแบบเกมโคตรยุคเก่าผมก็เล่นมาก่อนแต่ผมจะพามาเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวลแรกแต่ความจริงตอนนี้ผมเวลเยอะแล้วนะเออผมจะพามาดูสถานที่เก็บเวลเวลแรกเลยสถานที่แรกแล้วมาตีไอ้เจ้าคัลลี่ก่อนเลยครับผมไอ้คัลลี่เออความเจ๋งของเกมนี้ผมชอบเลยที่ผมมาเล่นก็เพราะว่าแม่งสามารถที่จะนี่ครับผมนะบอทได้เออถ้ากดเราตีลงมาเราก็หวดเลยไหมเออ หลังจากที่ตีแคลอรี่เสร็จแล้วเราก็มาตีไอ้เจ้าแมสล็อกนั่นเองครับผมนี่บอทไปเหมือนเดิมครับผมนะ แมสด็อกเสร็จก็เป็นไอโรนซ่าสมาลอแต่ครับผมนะเออพอตีเสร็จปุ๊บไปบอกรออีกหน่อยถ้ามึงหลุดไปจากที่นี่มึงตายแน่เอาไอ้เหี้ยมึงด่ากูไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์พ่อมึงตายเหี้ยอ้วนกูก็อ้วนเหมือนกัน เราทำการบอทมาครับผมนะจนมาตีไอ้เจ้าไอ้จริเน่ได้ครับผมนะเข้ามาเลยกูจะเป็นต้องกำจัดมึงเอาไอ้เหี้ยกูกำจัดมึงตายแล้วไอ้ควายมึงตายก่อนกูเออเหี้ยมึงบอกกำจัดกูไอ้สัตว์เออฆ่ากูไม่ได้เพราะกูเทพกว่าครับผมนะเออ และต่อไปผมจะมาทำการเปลี่ยนชุด เป็นชายชาติทหารสกาวาเรเตครับผมนะอ่า ประมาณตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าประมาณเวลสิบนะบอกจะถึงเวลสิบแล้วก็มาตีเจ้าตำรวจสกวดเลโตไงครับผมนะเออมันจะมีเจ้าเคนเจ้าอะไรเดินระวังไอ้พวกนี้นะมันจะมามาตีอัตโนมัติถ้าหากว่าคุณเลเวลน้อยตอนนั้นอ่ะมันก็จะมาหวดคุณครับผมนะเออความเจ๋งนะว่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ Steam นะ N แปด Awakening ผมบอกก่อนว่ามันสามารถที่จะมีคนไทยใจดีเกมนี้ผมพูดกับว่ามีเกมมีคนไทยใจดีมากเพราะเขาเปิดบอทไว้เออมาที่ป่าว่ามาที่ป่าสกาเลโตนี้อ่าพอมาป่าเสร็จปุ๊บเขาจะมีปืนตัวนึงเนี่ยมีปืนตัวนี้ คือคนไทยพี่คนนี้เขาใจดีมากนะครับผมนะเขาก็ทำการเปิด buff ตรงขอนไม้ไว้เขาบอกถ้าหากคุณมายืนที่ขอนไม้เนี่ยคุณจะสามารถได้รับ buff แบบ easy kill เห็นไหมครับผมนี่เป็น buff เอ่อ เอ เอส กับ เอ็ม เอส ครับผมนะเออ buff ความโจมตีกับวิ่งเร็วแล้วก็ buff โจมตีเร็วอ่า โจมโจมเร็วกับวิ่งเร็วแล้วตีแรงอ่าแล้วก็เป็น buff ป้องกันเห็นไหมอ่าได้ buff พวกนี้มาครับผมนะเสร็จปุ๊บเราก็ทำการวับกลับไปจุดแรกเกิดแล้วก็เดินไปจุดสกิงปังเตเลยครับผมนี่มาบอบอลครับผมนะอ่ะขับรถไปครับ เสร็จปั๊บเราก็เจอไอ้เคนหมวยเหมือนเดิมครับผมจะใช้ดาบคู่ไอ้พวกเคนหมวยเนี่ยความเจ๋งก็คือถ้าเราตีมันตามมันจะได้เป็นชุดเซ็ตครับผมนะเออมีทั้งเซ็ตทหารด้วยแล้วก็เป็นเซ็ตเรื่องของเซ็ตเขียวสเกลลาเดย์ด้วยครับผมนะคือเจ๋งมากไอ้เซ็ตเขียวพวกนี้นะเป็นเซ็ตเริ่มต้นเซ็ตทหารที่ผมใส่อยู่ก็คือความเจ๋งคือมันจะบวก เอ พี บวกพลังโจมตีด้วยนะครับผมนะเออนะพวกเป็นเซ็ตเด็กเซ็ตเด็กนี่หาซื้อได้ง่ายครับผมนะคือคนไทยใจดีมันจะมีเป็นเรื่องของตลาดกลางด้วยครับผมนะก็ทำการบอทที่นี่ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณน่าจะประมาณเวลยี่สิบอ่ะน่าจะได้ครับผมนะเออเวลยี่สิบเสร็จปุ๊บโจทย์ใหญ่คืออะไรครับผม โจทย์ใหญ่คือเราจะทำการเปลี่ยนชุดจากชายชาติทหารกลายเป็น
มึงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อน
กลายเป็นทหารเด็กสวักแก๊กครับผมนะอ่าทหารเด็กสวักแก๊กพูดเลยครับผมนะมาที่ อ่า warp เราพาไป warp คือโจทย์ที่จะต้องทำก็คือเราไปที่ Wasteland ครับผมนะอ่าง่ายๆนี่ข้างบนนี้อันนี้มันจะมีสองหน้าก็คือคุณต้องมีบัตร วี ไอ พี เนาะถ้ามีบัตร วี ไอ พี เนี่ยคุณใช้บัตร วี ไอ พี มันจะสามารถ warp ไปที่ไหนก็ได้เปิดคลังที่ไหนก็ได้ซื้อของแม่งที่ไหนก็ได้ครับผมนะอ่ะเห็นไหมมันจะมีสถานที่หลายที่คือผมบอกก่อนว่าผมเนี่ย warp ไปหลายที่ได้ก็เพราะว่าผมอยู่ Union แล้วผมมี Union แล้วผมผมจึงสามารถ warp ไปหลายที่ได้พี่เขาใจดีนะพาผมมาลง Union เข้า Union นะครับผมนะ เออเสร็จแล้วก็ชาร์จพลังได้แล้วตอนนี้ครับผมนะอ่ะโจทย์จริงก็คือเราจะต้องเก็บเป็นเรื่องของค่า skill ก่อนนะครับผมนะอ่ะเห็นไหมเราก็เอา skill อัพ skill ไว้แค่หนึ่งพอนะอัพ skill ไว้แค่หนึ่งแล้วก็อ่าทำการ ตีพวกนี้ไปนะครับผมนะเออตีไปทีละหนึ่งให้ค่า skill มันเพิ่มเนี่ยอย่างเงี้ยหัวไปอย่างเงี้ยครับผมนะสกิงแบงเตสกิงแบงเตสกิงแบงเตอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเราหวดเข้าไปอย่างเงี้ยเออหวดเข้าไปอย่างเงี้ยอ่ะเราหวดเข้าไปสกิงแบงโตสกิงแบงตาสกิงแบงตีครับผมนะเห็นไหมเราลากมาปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยชักไปเนี่ยเราก็กดแค่ทักษะติ๊กไว้แค่ทักษะเห็นไหม เราติ๊กไว้ทักษะมันก็รัวเลยครับผมนะปุ๊บอ่ะมันก็ชิลเลยเห็นไหม เราชิลเลยทีนี้เออเราชิลได้เลยครับผมนะเราปล่อยได้เลยมันก็จะทำให้เราได้เป็นเรื่องของไอ้เจ้า skill ถ้าหากว่าใครเล่นสายหมัดใช่ไหมหรือว่าสายดาบหนึ่งอย่างที่ผมเล่นเนี่ยก็ เก็บให้จนถึงร้อยเลยมันจะมีอีกที่หนึ่งเว้ยมันจะมีอีกแหล่งหนึ่งเว้ยเดี๋ยวผมจะบอกคือคุณสามารถกดเข้าที่ cash ได้แล้วก็ซื้อเป็นตัว combat นะครับผมไอตัว combat เนี่ยมันจะทำให้เราคูณได้คูณ skill เร็วขึ้นนะครับผมง่ายๆเนี่ยก็ปล่อย bot ไปอย่างเงี้ยคือโจทย์จริงๆผมใช้เวลาประมาณนะสิบสองชั่วโมงนะผมตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนจนถึงเที่ยงเลยผมหลับอ่ะเออผมผม bot ตั้งแต่เที่ยงคืนจนแบบว่าของพังอ่ะหลังจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนชุดประยุทธ์จันทร์โอชา
Like a startling sign that fade.
นี่คือได้ความจริงผมอยากจะใส่เป็นเรื่องของเอ่อเซตฟ้าสกาวเลเป้ไอที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าชุดแม่งไม่มีหาไม่ได้คือแม่งไม่มีคนเอามาขายไงอ่ะเราก็ warp มาที่ไอ ซี วี ที่นี่นะไอ ซี วี เวลยี่สิบห้าเนี่ยถ้าเรามา ซี วี เสร็จปุ๊บเนี่ยเราขับมา เราขับแมงกะไซมาหรือเดินมาก็ได้แล้วแต่ครับผมจะมีจุดเป็นเรื่องของเอาไว้เอ่อติดเงี้ยครับผมนะ โอเคโอเคโอเคไม่อยากติดเฉยลงมาก่อนล่อกันเบงสเกงสเกงเบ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 งจบครับผมนะอ่ะ นะครับแล้วขับแมงกะไซมาตรงนี้นี่ปึ๊บขับมาแปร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 อันนี้คือเราไม่ต้องไปแจมเขาเนาะเขาใจดีเขาอยู่นี่ไปอ่าปึ๊บนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ขวาเลี้ยวขวามาออกรูขวานี่มามันจะมีเป็นกระจกอยู่อ่ะไอ้เจ้ากระจกอยู่นะครับผมนะไอ้พวกกระจกเนี่ยผมบอกก่อนว่าเราก็ทำการใส่ชุดนะครับที่แม่งไม่มี เอ พี เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องใส่พวกชุดทหารพวกอะไรเงี้ยเออไม่ต้องใส่ชุดทหารพวกอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบตี tier หนึ่งนะเราก็ตี tier หนึ่งจนแบบเก็บ skill จนแม่งครบร้อยเลยนะครับผมนะเนี่ยอ่ามาตรงนี้เห็นไหมครับปุ๊บอ่าเราก็ เออใส่ใส่กระบองไปเมื่อกี้เออใส่ใส่ไม้ที่มันแจกมาไอ้ไม้แจกมาเนี่ยมันตีทำให้ตี tier หนึ่งเห็นไหมแล้วก็ควงไปเนี่ย ควงผมควงยันเช้าอ่ะผมจำได้ว่าผมควงจนถึงเช้าเลยก็ผมจนแม่ง skill ร้อยเลยนะ ผมควงจนร้อยเลยแต่ผมผม เขาเรียกว่าอะไรนะผมซื้อเป็นเรื่องของคูณ combat ด้วยห้าชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมก็จะได้เลเวลร้อยตรงนี้ skill ก็จะเป็นเลเวลร้อยผมอัพไปแค่หนึ่งนะ เออไอ skill ที่ควงควงสว่านเนี่ยแต่พอพอผมร้อยเสร็จปุ๊บผมก็อัพ ผมก็ถามพี่ผมก็อัพแดกแหนมเปล่าครับผมอ่าก็คือตอนนี้ผมพี่สมกิงกรุงไก่เนี่ยเขาทักมาบอกว่าเอาเซตนี้ไหมเซตเนี้ยถ้าใส่แล้วเนี่ยสาวจะกรี๊ดนะครับผมนะเออตอนนี้ผมก็ใส่เป็นเรื่องของชุดเศร้าอยู่เออชุดเศร้า <laughs> ชุดเช่านะครับผมใช้เป็นเรื่องของชุดเช่าชุดเช่าเนี่ยมันอยู่ได้สามวันมันจะบวกแบบ stack ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับผมทำให้เราอึดด้วยอึดที่เฮี้ยด้วยตีแรงที่เฮี้ยด้วยครับผมนะเออแล้วก็ใส่เป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วยสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงตีแรงเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการอ่า อัพเขาเรียกว่าฟาร์ม skill จน skill ร้อยแล้วไปที่เรียบร้อยครับผมมันก็เลยแบบว่าผมก็ chill ละผมก็ไม่รู้จะหาชุดอะไรใส่คือตอนนี้เลเวลผมก็ยังไม่ถึงไหนนะครับผมนะมันก็ทำให้ผมแบบ อ่าอยากจะมีชุด ใส่เท่ๆเฉยๆไม่มีอะไรนะแม่งใส่เท่ๆเฉยๆเอาจริงชุดเช่าเชี่ยนี่ก็ใช้ได้นะครับผมพูดตรงกูก็ไม่รู้กูจะซื้อทำไมครับผมนะเออแต่ผมก็เปลี่ยนใช้เป็นอาวุธดาบอันนี้นะครับผมนะเออความเจ๋งของมันก็คือถ้าสมมติคนเติมก็คือแม่งเปิดครั้งที่ไหนก็ได้นะโอเคตอนนี้พี่ก็ชาร์จพลังเรียบร้อยครับผมนะอ่า สวัสดีครับ เออ นะครับเดี๋ยวเดลเดลของเขาก่อนครับผมโอเคเขาเดลมาแล้วครับผมอันนี้ อ่าเนี่ยคือชุดเซตที่ผมบอกเซตเซตสาวกรีดนะผมโดนเซตนี้ไปเท่าไหร่ดูไหมให้ทายอ่ะคุณลองคอมเมนต์ว่าเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอก อ่าว่าว่าเซตนี้เท่าไหร่นะครับผมนี่รองเท้าบวกหกบวกหกหมดเลยนะตัวแดงทั้งตัวครับผมแม่งไม่ไม่แดงแม่งไม่มีแรงเล่นไอ้เหี้ยแค่นะครับผมนะเม้นหรือยังเม้นแล้วกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยครับผมนะโอเค ครับผมนะโอเคปึ๊บเข้าไป เนี่ยคือแม่งใส่ได้ไม่ครบเซตนะครับผมนะใส่ได้ <laughs> เท่าที่ใส่นะอ่าแว่นแว่นแม่งใส่ได้เออเนี่ยกูใส่ได้แค่นี้ที่เหลือก็อีกพักหนึ่งกว่าจะใส่ได้นะเฮ้ยโอ้ยเริ่มแดงแล้วไอ้เหี้ยตัวกูเริ่มแดงไอ้เหี้ยแค่กูโคตรเท่เชเวดากองเลยว่ะเอ้ยว่าไปครับผมนะโอเคที่ป่า <coughs> อ่ะพอเรามาป่าไปที่เรียบร้อยก็ไปรับ buff ก่อนสรุปว่าใช้แม่งชุดเช่าไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะเก็บเลเวลไปจนสามารถที่จะใส่เซ็ต สามพันนี้ได้ สามพัน บาทนี้ได้นะครับผมนะเออสรุปผมซื้อมา สามพัน บาทนะ อ่าไม่รู้คำคอมเมนต์กันถูกหรือเปล่านะแต่มันถ้าหากว่ามีงบหน่อยมันก็ไปเร็วหน่อยแต่ถ้าเล่นสายฟรีก็เล่นได้เพราะว่ามันมีตลาดกลางข้างบนขวามันจะมีคำว่า trade ไอ้คำว่า trade นี่ก็คือเวลาเรากดเข้าไปมีตลาดคือพี่ก็แนะนำให้ผมมาเวลที่ทำสองนะครับผมนะไอ้ทำสองผมบอกก่อนว่าผมอ่ะอยากจะไปเวลลอสแอนเจลิสมากกว่าเพราะว่าผมจะ bot ไงทำสองคือสาเหตุที่ผมไม่มาเวลเพราะอะไรครับผมนะอ่ะลองลองดูนะเนี่ยผมกดทักษะแล้วผมปล่อย bot เห็นไหมผมปล่อยไปปุ๊บมันไม่ยอม bot คือมันไม่เดินเลย bot แม่งไม่เดิน bot แม่งไม่ยอมเดินไปตีนึกภาพออกปะคือผมตั้งใจอยากจะ bot ไงอ่ะเนี่ยถ้าผมผมเดินเองหน่อยปุ๊บมันก็จะแทงให้เองเห็นไหมถ้าผมเดินเองหน่อยมันก็จะเดินไปแทงเนี่ยปุ๊บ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 อ่ะมันเริ่มมันเริ่มละเห็นไหมมันแทงเองแล้วเห็นไหมมันแทงเองละอันนี้มือผมไม่ได้จับนะเออผมแค่เลื่อนเมาส์อย่างเดียวเห็นไหมผมก็ไม่ได้เอาเมาส์ไปคลิกที่มอนด้วยเนี่ยมันต้องเดินอย่างเงี้ยสุดแล้วแต่เนี่ยปุ๊บต้องเดินหน่อยเนี่ยเดินมาปุ๊บ พอเดินปุ๊บมันก็จะจะเข้าไปตี bot อ่ะผมก็เลยตัดสินใจว่าที่ไหนแม่งมอนเยอะบ้างวะมอนที่แบบว่าแม่งเดินเดินไปชนเลยอ่ะมันเดินไปชนมอนเดินไปชนมอนเลยอ่ะ ก็คือที่ลอสมันจะมีลอสหนึ่งลอสสองผมก็ตัดสินใจว่าตอนแรกว่าจะไปลอสสองแหละใจ นะครับผมนะเอาเดี๋ยวลองพาไปดูก่อนว่าจะไปล็อตไหนนะครับผมอ่ะโอเคมามา warp กันไปที่ล็อตสองแล้วกันอ่ะไปลองพาไปดูล็อตสองก่อนจุดที่ผมจะชอบมาตีล็อตสองเลยนะครับผมนะโอเคเราทำการสลับสลับกุญแจคือตีตัวนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยเราซับตัวนี้ก็ได้นะครับผมบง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 เนี่ยแป๊บเดียวมันตีแป๊บเดียวมันก็ตายนะได้ อี เอ็กซ์ พี ห้าพันเจ็ดร้อยก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้เยอะมากนะก็ใช้ได้ นะผมเอาวิ่งวิ่งผิดด้านนะครับผมนะโอเคเรากดตัว ไอ ขึ้นมาครับแล้วก็สลับรถขึ้นมานี่ขี่สกูตเต้มา เออเราขับไปนะเอ้ยทางนี้ไม่ใช่ทางนี้อันนี้มันโซดอมนะเข้าโซดอมทางเข้าโซดอม ปึ๊บนี่เราเข้าไปตรงนี้เปิดเข้ามาไอ้เปิดโนวาอะไรนาขาใหญ่อะไรเปิดเป็นใครทำไมไม่รู้ก็ผมเปิดเข้ามาอ่าตรงนี้มันจะมีไอ้เจ้า Devil Crybaby นะผมชอบฆ่ามันก่อนเอาจริงผมจะชอบฆ่ามันก่อนถ้าเป็นปกติเนี่ยว่าอารมณ์ฆ่าให้ดูแล้วกันนะครับผมนะผมจะฆ่าแม่งก่อน ผมเป็นโรคชอบฆ่ามันนะผมนะถ้าถ้าเราได้ฆ่ามันเมื่อไหร่ปุ๊บทีเนี้ยโอ้โหมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะได้เงินได้อะไรอย่างงี้ด้วยไงเออเงินล็อตหนึ่งตั้งสองแสนเนี่ยมันจะได้หน้ากากมีโอกาส drop ของตึง drop ชุด Storm ชุดสเต็มชุดสโตดด้วยครับผมนะเออใครที่เป็นสายฟาร์มหาชุดอะไรเงี้ยก็สามารถที่มาตีพวกหานี่ได้ไอ้พวกหาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นบอสไอ้พวกเคนอย่างเงี้ยเนาะมันจะทำให้แบบได้ชุดตึง <coughs> เออแม่งแกไม่ได้ชุดตึงนี่เราขับแมงกะไซไปต่อครับผมเสร็จแล้วผมก็มาบอดที่นี่นะเออผมตัดสินใจว่าผมจะบอดที่นี่แหละ นะผมไม่ได้ไปบอดที่อื่นหรอกนะครับผมนะเออเห็นไหมครับผมปึ๊บเราเข้ามานี่ตอนนี้เวลาสองทุ่มสามเก้านะอ่ะ โอเคครับผมสุดแล้วแต่ก็คือ ผมก็เลเวลนะครับผมนะมาจนสามารถใส่ชุดแดงได้จนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะกับงบที่ผมเติมเนี่ยเติมไปเป็นเสร็จนี่น่าจะประมาณห้าพันนะครับผมนะอ่ารองเท้าแดงก็อู้ถ้าถอดก็คือใส่ไม่ได้นะ เออเอ้ยแต่แต่ชุดมันยังแดงอยู่แปลว่ากูใส่รองเท้าได้อ่ะกูใส่รองเท้าไปดีกว่าเออถ้าถ้าไม่ใส่ชุดนี้กูใส่รองเท้าได้ป๊อกเออแต่ชุดไม่มีเอฟเฟกต์อะไร <laughs> ชุดแม่งไม่มีเอฟเฟกต์อะไรครับผมสุดแล้วแต่คือชิลจัดครับผมนะเออแต่ก็อย่างน้อยก็ได้เซ็ตแดงไงนี่เซ็ตแดงเอาไว้โชว์สาวให้สาวกรี๊ด <laughs> สาวไหนจะกรี๊ดครับผมนะไอ้งามไส้ครับผมคือพูดเปรียบเปรยเฉยนะว่าแบบจะให้สาวกรี๊ดสาวอะไรเงี้ยครับผมความจริงผมก็รักแฟนผมคนเดียวไง นะครับผมนะเออรักเดียวใจเดียวไงไอ้นี่ นะครับผมนะสุดแล้วแต่คือขอคนละไลค์กำลังใจด้วยคลิปนี้ผมโดนไปประมาณห้าพัน ห้าพันบาทกูขอห้าพันไลค์เลยไหมจะเป็นไปได้ไหมเกมดักแก่ในนานๆกูเนี่ยครับผมนะเออนะอยากรู้มันก็จะเป็นไปได้หรือเปล่าครับผมนะเออเริ่มเพลินแล้วครับผมเนี่ยก็คือสุดแล้วแต่ผมไม่ได้ไปเวลที่นั่นนะผมไม่ได้ไปเวลที่ล็อตสองผมมองว่าการปิดมอนที่ง่ายที่สุดก็คือที่ล็อตหนึ่งไอ้ตรงถนนตรงกลางเนี่ยผมก็มาตัดสินใจเวลที่นี่แล้วกันปั่นแม่งไปเรื่อยๆผมก็เปิดบอทแล้วแม่งวิ่งดีด้วยนะเออ สุดแต่ก็ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ